อ้าว มังปอ มังปอลูก มังปอ มานอนตรงนี้ทำไมล่ะลูกนู่นเห็นไหมเห็นนู่นนู่นบัลลังก์ลูกบัลลังก์ของลูก ออกไป เอา ออกไป
มึงไม่ดีไม่ไม่ไม่ดี
ออกไป ออกไป
ไม่ไม่
ออกไป
ไม่
ออกไปออกไปออกไป ออกไป นี่มันบัลลังก์ลูกฉัน นี่ มังปอ นั่งบัลลังก์ไงลูก นู่น ลูกจะมานอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ ลูกต้องนั่งบัลลังก์ ลูกต้องเป็นเจ้าตองอู มาช่วยลูกฉันพาลูกจะขึ้นบัลลังก์สิ อุ้ย ไม่ไม่ไม่ต้องต้องเลยอึ๊บ โอ้ย
ไม่ดี
ไม่รู้ไม่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เห็นไหมลงไป นี่มันบัลลังก์ลูกฉัน ทำความเคารพสิ ลูกฉันดังบัลลังก์แล้ว บอ บอลูก ลูกจะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะ ลูกต้องนั่ง ต้องนั่งอย่างสง่าผ่าเผย ว่าลูกเป็นเจ้า ลูกเป็นเจ้า ลูกเป็นเจ้า ลูกเป็นเจ้าลูกต้องนั่งบัลลังก์นะลูก แม่จะอยู่ข้างๆแม่จะอยู่กับมังปอนะ ลูกจะไม่ทำศึกมาก็ต้องเหนื่อยสิ นี่ เบาๆกันนะ ฉันจะกล่อมลูก เดี๋ยวแม่กล่อมลูก ให้ลูกมา เจ้าเหนื่อย เจ้าก็นอนพักนะมังปอ แม่จะกล่อมลูกเอง อึ๊บ เห็นไหม ลูกฉันพักผ่อนอยู่ แม่จะกล่อมนะลูกมังโป เอ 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 ลูกเอ๋ย นอนเถิดนอน เสียเจ้า ยังอ่อน ยังยาว ขวัญเจ้า ดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้ง ไม่เลิก นอนเสียเอ่ย ตื่นได้เชิญ ฟัง กล่อม ฟังเธอ จอมขวัญ ฟังแม่ รำพัน ให้สวรรค์ คุ้มครองเจ้า ทวยเทพ คลองป่า คลองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์ โปรดเฝ้า ดู แล หลับเสีย ดวง ไทย ของแม่ แม่อยู่ ดูแล ขวัญแม่ นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ย แม่ชลายคำพร บุญ ครั้งก่อน แม่เคย ทำมา ขอ ให้ บุญช่วย รักษา วอนไหว เท วา ให้ ฝากฟ้า มา ปกป้อง คุ้ม เขต ให้เพศ ทั้งพ้อง เทพเจ้า ครอง ปกป้อง ดวงใจ มังโบ ลูกแม่